<coughs> เอาสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคน เออ ตอนนี้ก็อะไรครับ ร้อนร้อนหนาวหนาวแล้วครับ แปลงที่สองก็ตามมาติดติด เออแปลงที่สองก็มาติดติด เทวดาก็ไม่มีใครช่วยครับพี่นี้ เทวดาก็ไม่มีใครช่วยครับ ไม่มีคนหัวซาแล้วครับ ตอนนี้ เทวดาก็จะเอาตัวไม่รอด เทวดาก็อะไรครับ หนังสือถึงท่านอธิบดีแล้ว ท่านอธิบดีก็อะไรส่งมาที่กองวินัยแล้ว ส่งมาที่กองวินัยเมื่อวานเมื่อซืนนั้น แล้วบอกก็ได้รับแล้ว ก็รออีกสามสิบวัน อย่างช้านะสามสิบวัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ เทวดายังเอาตัวไม่รอดเลย เทวดาก็จะโดนตั้งคณะกรรมการสอบเลย นะ <coughs> คิดว่าจะคุยจะเคลียร์ได้ เออคิดว่าอะไรจะทำให้มันอ่อนมันอ่อนไม่ได้ครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ เห็นไหมล่ะ อย่าทำเป็นเล่นนะ เออ เอาแล้วครับในเมื่อเคลียร์ไม่ได้แล้วทีนี้ เอาเงินให้หมักหัวลูกนิมิตไปเท่าไหร่ไปเคลียร์กับเขา แต่ชุดนี้เขาไม่เคลียร์นะ ในนิทานเรื่องนี้นะชุดนี้เขาไม่เคลียร์ทำงานตรงไปตรงมาผิดก็ว่าไปตามผิดถูกก็ว่าไปตามถูก เห็นไหมครับ แต่ละชุดแต่ละชุดในนิทานนะไม่มีคนไหนกล้าแจ้งความขอโทษ ท่านก็บอกว่าอ้าวในฐานะผมเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าทุกคน ถ้าใครไม่กล้าแจ้งความขอโทษเดี๋ยวผมแจ้งความขอโทษเองผมรู้ ว่าคุณยังอยู่ตรงนี้ <coughs> คุณต้องพบปะกับหน้าประชาชน เออนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ไม่งั้นผมแจ้งความขอโทษเอง อะไรเรื่องเงินประกันตัวใช้เงินในบัญชีตัวเอง ได้อยู่ที่ศาลจะพิจารณาว่ายังไง อ่านะ อันนี้ก็อันนี้ก็มันก็จะยากอยู่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ อืมอันนี้ก็จะยากอยู่แล้วถ้าเป็นเงินในบัญชีตัวเองถ้าเป็นอันนั้นมันก็แล้วแต่นะ อ่าถ้าเป็นคดีแบบนั้นก็ได้มันเงินตัวอื่นนะพี่น้อง เอฟ ซี นะมันบัญชีตัวเองไม่ได้นะเพื่อๆเขายึดทรัพย์อีกทีนี้ นะ <coughs> เออ แล้วมันจะพอไหมล่ะหลักทรงหลักทรัพย์ของตัวเองอะนี่ เออมันจะพอไหมทีนี้ นะ ใครจะทำเรื่องให้ล่ะทีนี้มันจะประกันตัวทันไหมทีนี้ เออมันจะประกันตัวทันไหม เออแล้วเงินในบัญชีตัวเองมันนี่ศาลจะรับไหมมันต้องเป็นเงินคนอื่นหรือเปล่า นะ เออเขาจะรับหรือเปล่าครับพี่น้อง เอฟ ซี เท่านั้นแหละ อ้าวบันเทิงเหรอครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่าบันเทิงเหรอครับ ได้ยินข่าวแว่วๆมาอีกแล้ววันนี้เขาจะแจ้งความขอโทษเพิ่มเติม ปากดีไงครับ ปากไม่อยู่ไม่เป็นพนัย ปากเก่งปากหาสตีน เพลงสองก็จะตามมาติดๆวันนี้เขาขอเวลาสองอาทิตย์นะ มึงรู้ไหมเขาขอเวลาสองอาทิตย์นะ อ่าเดี๋ยวเขาแจ้งความขอโทษมึง แล้วเขาจะมาปักป้ายก็จะไปต่อสู้คดีอีก ความมัวไม่ทันหายความควายก็มาแทรกอีกแล้ว เห็นไหมครับ สุกเข้าพระเสาแทรก อ่า เห็นไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี แปลงแรกก็อ่วมอรไทยแล้วนะครับ มีเงินถึงสี่ห้าแสนนี่ ทำไมไม่ไปซื้อที่โฉนด ทำไมไม่ไปซื้อที่โฉนด <coughs> ฮะ เออคุณอะไรนี่ พี โอ วาย เรื่องป่าสงวนรอดยาก นะ ตามดูในข่าวทีวีโอ้ยบาทนี้ครับนั่นนั่นนั่น อ่าพี่ พี โอ วาย นี่ พี่ภาษาอังกฤษ เรื่องป่าสงวนรอดยากนะตามที่ดูในข่าวในทีวี อืม แล้วไม่ว่าจะเป็นในข่าวในทีวีนะคนในหมู่บ้านนี่นะ ไปตัดไม้บัดนี้ ตัดไม้เอามาทำบ้านบัดนี้ ติดคุกสามปีบัดนี้ ไม่รอลงอาญา อ่าไม่รอลงอาญาแล้วก็มีไม่มีอภัยโทษ ถ้าสามปีก็เต็มเป๊ะ มันจะเป็นแบบนั้นได้ครับพี่น้องเอ้ย อ่านะครับมันจะเป็นแบบนั้น นะครับ ขนาดไปตัดไม้มาทำบ้านนี่พร้อมกับเลื่อย ติดคุกแล้วครับ ไม่รอลงอาญา เพราะอะไรครับอยากให้อะไรเกรงตัวต่อกฎหมาย ไอ้นี่ยิบเซย แล้วพื้นที่มึงเยอะขนาดนั้น คิดว่าจะรอดเหรอ อ่า แล้วสิ่งที่สำคัญท่านอธิบดีสั่งการลงมาเด็ดขาดทั่วประเทศแล้ว นะ ใช้ยาแรงแล้วมึงคิดว่าอะไรใช้ยาแรงไม่ได้ยาแก้ปวดธรรมดาเด้อ อืม ไม่ได้ใช้แก้ปวดธรรมดาสีฟอร์มาลินในมึงเลย อืมบ่ได้กินยาแก้ปวดฉีดฟอร์มาลินเลยกันมันเน่ามันเหม็นเลย อืมฉีดเลยนะครับ มันต้องใช้ยาแรงมานี่นะครับ เรื่องป่าไม้ไม่ช้าก็เร็วนะ อ่า ยังไงก็ต้องโดนโอ้ยครับพี่น้อง เอฟ ซี ไปลินกับรัฐกับหลวงไปทำลายชาติทำลายแผ่นดินทำลายทรัพยากรธรรมชาตินี่ตีเอาซะแล้ว อันนั้นเรื่องดินอันนั้นดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากมันมาจากไหนหรอบัด
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวมันมาจากไหนบัดนี้มันมาจากไหนมันเกิดมาจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะครับนะมันเกิดมาจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นนะเออนะครับมันเยอะขนาดนั้นเขาประเมินความเสียหายไม่รู้กี่เดือนทีนี้เขาคิดเอาหมดแล้วท่านอธิบดีสั่งการลงมาแบบนี้แล้วนะครับนะแปลงแรกก็อวมบอละไทยแล้วจะมาแปลงที่สองอีกทีมีเงินสี่ห้าแสนแต่ไปไปซื้อที่สนงสนดโอ้ชอบอมของหลวง <laughs> ชอบป่าสงวนโอ้ยตายแล้วแต่มักคักมักแน่นะของหลวงเนี่ยนะมึงเนาะผัวก็จะได้ผัวของหลวงบ่ได้ครับ <laughs> ในเครื่องแบบบ่เด้อว่าแม่นธรรมดาได้ค่ะอืมพร้อมบวกค่ะ <laughs> แต่มันพร้อมคักพร้อมในอีห่ามึงนะอืมไปซี่มดสี่แสนมันนี่ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มันนี่ปรับนั่นปรับนี่เบิดเป็นล้านแล้วมาเสียเงินค่าปรับอีกบัดนี้โบอะไรกรรมเวร
เป็นโทษอีก
เป็นโทษอีกบัดนี้จะไปปุกปึกเนาะโอ้ยแล้วมาอ้างมาอวดคนมันเนี่ยเนี่ยมันอะไรเนี่ยสิ่งที่มันหามันนี่มาอ้างนี่ค่ะบริษัทของเราจำกัดนะคะนี่นะคะเราจะแพ็คฝานะอมแห้งนะส่งออกนอกค่ะ
ที่จริง
มาเนี่ย
แถวนี้มันก็มีการเปลี่ยนมืออยู่แต่เขาไม่ได้มาอวดมาอ้างแบบนี
อืม เขาบ่ได้อ้างเด้อมันก็มีการเปลี่ยนมือกันอยู่เขาบ่ได้มาอ้างจังซี่คือมึงอันนี้มันอะไร
้ <laughs> ฉลาดน่ะหลายอันนี้
มึงจะมาโทษคนนั้นคนนี้มันไม่ได้นะครับนะจะบ้าว่าว่าจะได้
สิมาบอกว่า อัน มองหันก็คือกันมองนี่ก็คือกัน
เอาไปเถอะแม่มึงเอาหลักฐานจะบ้าว่าเธอเขาบ่มึงก็หาหลักฐานมาว่าเขาซื้อเขาขายกันนั่นน่ะเอาหลักฐานมาอันนี้เนาะย้อนปากมึง
ไปหาหลักฐานค่ะ เขาบ่ได้เออ เขา เขาบ่ได้เฮ็ดหลักฐานไว้มัดเจ้าของปานนั่นเด้อปานเพิ่นเด้อ
นี่ค่ะ เราเข้ามาถ่ายนะคะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองกับครั้งที่สามค่ะอ้างคนนั่นนะว่าทำไมมึงปึกโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นคักแล้วครับอย่ามาอ้าง เอฟ ซี หน้าโง่เพิ่นนั่นน่ะโอ้ย เอฟ ซี ดีจังดีจังเพิ่นน่ะบ่ได้จักว่าอีห่านี่จะเข้าคุกโอ้ยนี่นะคะเราจะทำเป็นรีสอร์ทจะทำเป็นแคมปิ้งเราจะทำเป็นโคกหนองนาค่ะโอ้ยแต่แม่นคักเนาะไปก็สนับสนุนกันแหละค่ะแต่เดี๋ยวพี่จะไปเที่ยวด้วยพี่จะแคมปิ้งเพิ่นว่าโอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี จะเป็นรีสอร์ทบัดนี้โอ้ยแต่